สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอมาหน้าสดนะเพราะขี้เกียจแต่งหน้า วันนี้เราจะมาอัปเดตสกินแคร์นะคะ ที่บูมได้ไปสั่งในโคนวีทดลองใช้ก็สู่ 2 ขวดแล้ว เป็นเซรั่มเกี่ยวกับลดเลือนริ้วรอย แน่นอนค่ะ พอเราเข้าสู่วัยเลข 3 แล้วริ้วรอยมันแบบมาเยือน ดังนั้นเราก็ต้องมีเซรั่มที่แบบว่า anti พวกริ้วรอยคงความอ่อนเยาว์อ่ะมาเซรั่มที่บูมใช้ก็คือเจ้าตัวของ Asop parsley seed Antioxidant Serum เจ้าขวดนี้จ้า ขนาด 15 ml ดูว่าขวดเล็กขนาดนี้คืออยากจะบอกว่าใช้นานเป็นเดือนเลยนะทุกคน ขนาดทดลองจากประเทศออสเตรเลีย ผสมหลักๆก็คือเมล็ดองุ่นแล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็ว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าผิวมันผิวธรรมดา ผิวแบบว่าผิวมันขาดน้ำแม้กระทั่งคนแบบว่าผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่ายก็ใช้ได้ ซึ่งบูมเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผิวเป็นสิวก็ยังใช้ได้เพราะใช้ของนางแล้ว ไม่มีการเกิดการอุดตันจ้า เซรั่มนะคะบูมใช้2ขวดแล้ว ขวดนี้ เซรั่มของเขาก็จะมีแบบว่ามีความใสๆมีความอ่อนๆ กลิ่นของเขาก็จะแบบมีความเป็นออกสมุนไพรแบบกลิ่นออกโสมเล็กน้อย กลิ่นไม่แรงค่ะ มันเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบว่าอ่อนๆ ใสๆ คือพอเราหยดปั๊บนี่คืออยากให้ทุกคนรีบทาเลยค่ะ เพราะมันซึมเร็วมากๆ ซึมเข้าสู่ผิวแบบเร็วมาก เนื้อเซรั่มเขาไม่มีความแบบเหนียวเหนอะหนะของเขามีความแบบว่าบางเบามากทุกคนไม่เหนียวไม่เหนอะหน้า ไม่แบบว่าไม่ใช่เซรั่มที่แบบเคลือบหน้านะ ซึมเร็วมาก ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าเลยทุกคน คือแป๊บๆเนี่ยตบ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 คือซึมหายไปเลยทาแล้วคือมีความสบายผิวอะทุกคน คือมีความรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น ในเรื่องของริ้วรอยก็จะมีแบบว่ามีลดลงบ้างเล็กน้อย ในเรื่องของรูขุมขนก็มีความแบบว่ารูขุมขนกระชับขึ้นแบบจากเป็นคนที่แบบเคยรูขุมขนแบบกว้างก็จะมีแบบว่ามันแบบว่าเล็กลง อันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจ เรื่องของจุดด่างดำอันนี้ยังไม่เห็นผลค่ะ ใครที่แบบว่าอยากตื่นมาแล้วหน้าฟูหน้ามีความชุ่มชื้นก็คือนางช่วยได้นะ คือผิวแบบรู้สึกว่าใช้ไปคือผิวหน้าดีขึ้นเยอะเลย ที่สังเกตก็คือหน้ามันจะมีความไบรท์ขึ้น ไม่มีความแบบหมองคล้ำอะไรเงี้ย คือหน้าดีขึ้นอ่ะเอาง่ายๆคือดีขึ้น คือใช้แล้วก็โอเคนะสำหรับบูมอ่ะ พิกัดนะคะบูมสั่งในโคนวี่ 490 บาท ขนาด 15 ml ซึ่งมันเป็นขวดทดลองเนาะ ก็ลองไปใช้กันดูนะ มันเป็นแบบว่าบูมใช้เฉพาะก่อนนอนทาน้ำตบก่อน แล้วก็ทาเจ้าตัวนี้แล้วก็ตามด้วยแบบเซรั่มเข้มข้นอีกที แล้วก็ปิดไฟนอนเลย ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ ทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อจริงใช้จริง แล้วก็มารีวิวแบบไม่อวยค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะ จบคลิปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บาย